เอาละนะ สวัสดีครับ อ่า
สวัสดีค่ะ
อ่า วันนี้เรามาพบกับพี่เขานะครับ คือพี่นา
พี่นะ
พี่นาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้พี่นาแบบ แบบก่อนทำพี่แบบ โอ้แบบ
ฮัลโหลครับ
เรียกว่าไงอ่ะ
<laughs>
แบบมีปัญหายังไงบ้างพี่บอกบอกผมหน่อย
โอ้ปัญหานี่นะแค่มองก็รู้แล้วว่าแก้มก็ย้อยตาก็ตก
อ๋อ อาจารย์อ๋อโอเคโอเคครับ
แถมในตาก็แบบเหมือนคนป่วยอยู่ตลอดตลอดเวลาเลยนะ ตาก็เข เนี่ย
รอ
เครียด
เครียด
เครียด เพราะว่าพี่ไปดูดไขมันที่ตาน่ะ มีปัญหามากเลยพอออกมาปุ๊บเหมือนก็เหมือนก็ตาคนที่แบบป่วยอยู่ตลอดเวลา
อืม
แล้วก็ตาก็ออกเขด้วย
อืมก็เลยกังวลทุกอย่างเล่ยอ่ะ
ไม่กล้า ใช กังวลทุกอย่างเลยไม่กล้า
หางตา
หางตา
ใต้ตา
ใต้ตา
ร่องแก้ม
ร่องแก้มมีเยอะมาเลยมาตามเนอะ
ร่องน้ำหมากอ่า แล้ว
พี่ก็เครียดไม่กล้าส่องกระจกเป็นปี
อ่ะ แล้ว แล้ว แล้วก็เลยแบบยังไงบ้างฮะพี่เครียดแล้วยังไงต่อ
ๆเออ เครียดก็ก็เลยว่าก็หา หาที่ที่จะทำให้สวยอ่ะอยากสวยอ่ะอยากกลับไปสวยเหมือนเดิมอ่ะเพราะปกติเป็นคนที่เป็นคนที่ตาหวานด้วยแหละ แล้วหน้าก็จะยิ้มแต่เดี๋ยวนี้หน้ามันไม่ยิ้มอ่ะ
อืม อ่า
ดูหน้าเป็นคนเครียดน่ะเราก็อยากจะกลับไปอยู่แบบเออ
อ่า
แบบเดิม
อ่า
ซึ่งใครเห็นเราก็สบายใจใช่ไหม
อ่าเสร็จแล้วพี่ก็เลยหา
พี่ก็เลยค้นหา
ที่ธีรพรคลินิก
หลายที่เลย
โล้หลายที่เลย
แล้วก็มาลงตรงที่เนี่ย จากนั้นก็ติดตามมาเป็นเวลาสามปีไม่กล้าทำ
ธีร
สามปีเลย
สามปีไม่
จากที่ไหนพี่พี่ดูจากจากที่ไหน
พี่ดูจาก YouTube
แต่ทุแล้วแล้วคือพี่ตอนนั้นพี่อยู่ที่ไหนครับ
YouTube พี่อยู่เยอรมัน
เยอรมัน
ก็ดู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 ทุกวัน
โจรมาทำ
จนมาทำ
สามปีดูจากที่เยอรมัน
ใช่
แล้วก็คือบิน
จนมาทำ
แล้วก็บินมาทำ
มาทำโดยตรงเลยตั้งใจมาทำ
อ่า
จากเยอรมันเลย
ตั้ง ใช่อยากสวยอ้ยาก
โอ
ครับ
สวย
ใครอยากเห็นหน้าพี่หลังทำไปแล้วสี่อาทิตย์เนี่ย ฝาก
นั่น
พิมพ์บอกหน่อย
กด พิมพ์บอกหน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึง อ่าผมจะลีลานิดนึง เพราะหน้าพี่เขาเปลี่ยนไปเยอะมากจริง
อืม
โอ้สวยสวยจริงสวยจริงเคสนี้
ๆ สวยจริงสวยจริงสวยเยอะมากเลย ถ้าใครแบบกำลังเข้ามาเนี่ย
นะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากคอมเมนต์กันนิดนึงว่าอยากเห็นหน้าพี่เขา เดี๋ยวผมจะโชว์หน้าพี่เขาให้
อืม
นะครับ
อืม
ใช่
ก็คือ
คือพี่เขาทำอะไรไป
พี่เขาทำดึงหน้า facelock สองช่วงนะครับ แล้วก็ทำตาสองชั้นตัดหนังนะครับ
ใช่ ตัดหนัง
แบบเปลี่ยนไปเยอะจริงๆ อ่า ปัญหาก็คือหางตาตกร่องแก้มร่องน้ำหมากหนังตาตก
อืม
โอ้โอ้ย
ตาเข
มีคนอยากเห็นครับ
ใช่
โอ้มีคนอยากเห็นเพียบเลยพี่ ผมไลฟ์สดอยู่เนี่ย มีคนเข้ามาดูร้อยกว่าคน
ใช่ แต่บอกได้เลยนะตอนนี้ตาเป็นปกติแล้วนะอืม
อ่า ตาปกติด้วย ฝากกด
อยากเห็นไหมคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มีคนกดแชร์ต่อแล้วด้วย
อ่า
เออแชร์ไปเยอะ
อ่า โอ้ย
มีคนถามอายุ
มีคนถามอายุเท่าไหร่
ๆพี่อยากจะเราจะทึ่งนะถ้าได้เห็นเราจะทึ่งนะ
จะทึ่ง
อ่า เออเดี๋ยวผมแง้มๆอ่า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 
อันนี้อันนี้ไม่ได้อวยนะคะ อือหืออือหือ
อายุเท่าไหร่ฮะพี่
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าจะหกสิบแล้ว
อ่าหน้านี้ จะหกสิบแล้วหน้านี้ห้าสิบเก้าอ่าหน้านี้ห้าสิบเก้านะพี่อ่ะ
จะเกษียณแล้วเนาะ
ร้อยห้าสิบคนแล้วอ่าเดี๋ยว
อ่า
ฝากกดแชร์ด้วยด้วยถ้าถึง อ่าร้อยห้าสิบเมื่อไหร่อ้าวร้อยห้าสิบแล้วเดี๋ยวผมเปิดหน้าพี่
อืม
อ่า
อืม
อ่าเริ่มเลยไหมเริ่มเลยไหม
โอ้ เริ่มเลยนะ
ให้กำลังใจหน่อยนะ
อ๋อมีคนชมจากประเทศอังกฤษอ่าดูเยอรมัน
เยอรมันด้วย
โอ้
โอ้โห
นี่
ยมาเลยมาเลยมาเลย
มาจาก มาจากเยอรมันด้วยพี่
มาเลยเชิญ
ที่เดียวกันที่เดียวกันค่ะมาเลยนะคะ
โอ้
<laughs> อ่าใครชมอยู่ที่จังหวัดไหนหรือว่าประเทศอะไรฝากพิมพ์บอกกันมาหน่อยนะครับ
อืม มาเลยมาเลยนี่ก็บินมาโดยตรงเลย
ครับ
บินมาโดยตรงเลยมาทำที่ธีรพรคลินิ่กนะครับ
เนี่ย ใช
ครับผมโอเค
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอเป็นปีนะ
จะถึงจะถึงละ อ่า
อ่า ไม่ต้องรอแบบสามปีแบบพี่
ใช่ไม่ต้องรอสามปีมาถึงก็สวยได้เลย
ครับผมโด
เพราะว่าตอนแรกพี่บอกว่าอะไรอ่ะกังวล
ใช่กังวล
กลัวกลัวเข็ม
ใช่กลัวเข็มกลัวเจ็บ
อืม
กลัว
แล้วก็
โอ้
เจ็บ
ดูคือแล้วก็ดูรีวิวเขาบอกว่า
ใช่
มันไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
ไม่ต้องกังวล
ไม่ต้องกังวล
ก็ยังไม่เชื่อรอสามปี
ไม่เชื่อ พอมาทำที่นี่ไม่ต้องสามปีเลยค่ะ
อ่า
น่าจะ
เชื่อ
โอ้ยมีคนมาจากมิวนิกมาจากอเมริกา
อืม โอ้มาเลยค่ะมาเลย
อืมนอร์เวย์โอ้ย
นอร์เวย์
โอ้ย
แม่สอดก็มาครับอ่
โอ
มาเลยเชียร์
า
้
ให้มาเลยเพราะว่า
อืม
ถ้ามาแล้วมันสวย ถูกใจหรือเปล่ามาดูนะดูด้วยตัว้เองนะ
โอ
อ่า
ผมมีมาจะดูจากอะไรเนี่ย
เออ
H เอช เค
เพชรฮ่องกง
ฮ่องกงออสเตรเลียเนเธอร์แลนด์โอ้ยต่างประเทศเยอะเลย
โอ้นี่ดูเคสนี้เลยสำหรับคนที่กำลังอยู่ต่างประเทศนะตอนนี้
อ่าโอ้ยสอง สอง
มาเลย
อ่
นะครับ
ค่ะมาเลยค่ะ
าสองร้อยห้าสิบคนนะครับ
เราไม่ต้องเสียเวลามาก
โอ้ยเราเราไม่อยากให้คนคนดูรอละอ่ะ
อ่าอ่าเปิด
อ่ะอ่ะ
สองถึง
โอเค
เลย
ถึงเป้าละสองร้อยห้าสิบละอ่าหนึ่งสองสาม
โอเค
โอ้
นี่โอ้โห
โอ้ยปิดใหม่พี่ปิดใหม่ปิดใหม่
นี่จากหน้านี้นะครับอ่ะให้ดูอีกทีหนึ่งให้จำหน้านี้ไว้ก่อนทำนะครับ
เป็นยังไง นะก่อนทำนะ
เมื่อประมาณสี่อาทิตย์ที่แล้ว
ไม่ไม่ได้เรื่องโม้เลยเหมือนเหมือนปาฏิหาริย์
อ่ะเปิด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 พี่เปิดพี่มีคนชมสวยโอ้
ปาฏิหาริย์ อ๋อ
จริงหรือเปล่า
โหพี่โอ้โห
เด็กไหม
มีคน
นี่ว้าวมากว้าวมาก
มีคนว้าวว้าวมาก
เอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณ
นี่
อ่ะอ่ะพี่ขอขอขอเทียบขอเทียบขอ
ค่ะมาเลยนะ มาเลยมามาเลย
มามามาเดี๋ยวผม
เทียบหน้าขอเทียบหน้า
มาเลย
ถือให้เดี๋ยวผมถือให้
อยากให้มานะคะเพราะว่ามันเป็นความสุขของเราตัวของเราต้องทำให้สวย
นี่ ครับ ครับ
อย่าหยุดสวยผู้หญิงอย่าหยุดสวย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเราโฟกัสเดี๋ยวโอเค
อืม
รู้ไหม
โอ้
นี่ดู
อืม แล้วเราไม่ใช่แต่เราสบายใจนะคนที่เห็นเราก็สบายใจด้วยเชื่อเถอะมาเถอะ
ร่องอะไร ครับ อืม
โอ้โ
ไม่เจ็บ
คือ
ห
เลยแล้วไม่ต้องไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องราคามันคุ้มถ้าไปเอาราคาถูกที่อื่นนะจะต้องกลับมาแก้ที่นี่มาที่ธีรพรที่เดียวสวยเลย
สวยเลยคือพี่พี่พี่บอกว่าพี่ไปอะไรนะสระผมเหรอ
สวยเลย เออ ไม่
สระผมแล้วแล้วเขาบอกว่าไง
เออไปสระผมเขาบอกว่าไม่อุ้ยแผลสวยมากก็ไม่รู้ว่าแผลเป็นไงนะ
อ่า
อยากให้ดูแผลอยากดูไหมคะ
อ่
อ่า
เนี่ย
าโอ้ยคนดูสามร้อยกว่าคนตอนนี้เขา
ไม่นานเลยไม่เห็นเลย ไม่เห็นแผลเป็นเลย
เขาอยากดูแผลนะ
สามารถไปช้อปปิ้งได้เลย ทำเสร็จช้อปปิ้งซื้อของกินข้าว ท่องเที่ยวได้สบายไม่มีเวียนหัวไม่มี
อืม
เออไม่สบายเหมือนปกติออก
คือไม่ต้องนอนโรงพยาบาล
ใช่ไม่ต้องนอนเลยไม่ต้องนอนเลย
โอ้ยผมผมอ่านต้องอ่านคอมเมนต์นี้คนเดียวกันอะเปล่า
อืม
อ่ะพี่ confirm หน่อยว่าพี่ว่าคนเดียวกันหรือเปล่า
อ๋อคนเดียวกันร้อยเปอร์เซ็นต์
คนเดียวกันเปล่า
คือรูป
ร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงบอกอยากให้มาทำอันนี้แม่
คือรูปก็ไม่ได้แต่งนะอันนี้คือรูปจริงๆเลย
เออนี่ลูกจริงๆเลย
ผมอ่านแบบโอ้โหทำอะไรไปบ้างคะ
อันอันนี้ไม่ได้ทำอะไรก็ทำแค่เนี่ยเออเคปล็อกบนเคปล็อกล่างตัดหางตาแค่เนี้
อ่า facelock บน facelock หน้า
อ่า
ยเออ
เนี่ยสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคือพี่เขาดึงหน้าไปสองช่วงแล้วก็
ทำแค่เนี้ย ใช่ แล้วไม่ได้นานนะนี่
ทำตา
ทำตาด้วย
แค่สี่อาทิตย์นะสี่อาทิตย์ได้ขนาดนี้น่ะ
ทำตาแบบ ครับแบบตัดหนังตา
แต่แต่พี่โอเคสำหรับพี่เลยถ้าคนไหนที่ยังคิดมากไม่ต้องคิดมากนะคะ
ครับ ครับ
มาเลย
มาเลยพี่
อาเชิญชวนไม่ได้เชียร์ไม่ได้อวยแต่นี่ด้วยตัวเองเจอกับตัวเองนะคะ
อ่ะ อืม
มาได้เลย
คือเนี่ยมีแต่คนชมพี่ทั้งนั้นเลย
โอ้ขอบคุณค่ะ
ไลฟ์สดสามร้อยกว่าคนเนี่ยพิมพ์
ขอบคุณ
นี่อ่ะพี่อ่ะ
มาสวยมากสวยมาก
ขอบคุณ
ว้าว
เด็ก
ค่ะ
มาก
ลงเยอะเนี่ยว้าวมาก
โอ้เด็กลงเยอะว้า
ว้าว
เหมือนสี่สิบ
วมากสวย
โอ้ย
ห้า
มากถ้าใครมีคำถามอะไรสอบถามพี่เขา
ถามเลยเลยนะ
ถามถามมาได้เลยผมคอยอ่านให้ตลอดเลยอ่าคราวนี้เรามาคุยกับพี่เขาก่อนนะครับ
อืม
อืมค่ะ
ครับ
ก็คือทำไมพี่ถึงแบบตัดสินใจมาทำที่ธีรพรคลินิก
ก็ไปดูเยอะมากดูหลายที่แล้วมีแต่คนบอกว่าที่นี่น่ะไม่ต้องกังวลปลอดภัย
ครับ
มาทำได้แล้วไม่ต้องไปคิดเรื่องราคา
อืม
มาทำแล้วไม่ต้องไปแก้เลยไม่แก้จริงๆทำแล้วเสร็จทีเดียวเสร็จ
อืม อืม อืม
ใช่แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะไม่ว่าคุณหมอเจ้าหน้าที่พนักงานทุกคนดีมาก
อืม
บริการดีมากโอ้โหแบบประทับใจแบบประทับใจตั้งแต่ก้าวเข้ามาก้าวแรกจนกระทั่งเสร็จงานแล้วเขา
อืม
โอ้
ก็คุณหมอเขาก็ตามติดตลอดแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เฉพาะตัวเลยเหมือนกับแบบผู้จัดการส่วนตัวเลยนะบอกได้เลยเขาจะตามติดจนเราเสร็จจนถึงวันนี้นะวินาทีสุดท้าย
อ่า โอ
ไม่ต้องกังวลค่ะ
้
อืม
ไม่ต้องกังวล
คือ มีคนถามพี่อายุเยอะมากจริงๆพี่พี่บอกบอกได้ใช่ไหม
บอกได
มีคนเดาว่าพี่อายุสามสิบอะ
้ อุ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้แต่จริงๆแล้วพี่อายุเท่าไหร่
จริงๆห้าสิบเก้าค่ะถ้า
ห้าสิบเก้าแล้วเหรอ
ถ้าเมษานี่ก็หกสิบแล้วค่ะพี่เกิดวันที่สิบสี่เม
ห้าสิบเก้า
เมษา
ษา
โอ้
จริงๆเรียกว่าหกสิบก็ได้นะ
หกสิบก็ได้เพราะว่าสิบสี่เมษาวันเกิดค่ะ
โอ้แต่หน้าหน้าหน้าแบบนี้หกสิบผมไม่เชื่อ
อ๋อเหลือไม่
โอ้ยขอบ
นะแบบไม่เชื่อเลยอะ
นี่แล้วเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
ถ้าก่อนทำนี่ผม
เชื่อเนาะ
เออถ้าก่อนทำผม
เชื่อ
น่าจะเจ็ดสิบเลย
ยังโอเค
<laughs> อ่ะคิดว่าหน้าเนี้ยเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยครับ
<laughs> มันมันห้อยไปหมดเลยอ่ะ
เออ
มันห้อยไปหมดเลยอ่ะ
คิดว่าก่อนทำเท่าไหร่หลังทำเท่าไหร่พิมพ์กันเดากันมานะครับเยอะๆเลยอ่าเพราะผมคอยอ่านเรื่อยๆมีคนถามหน้าคุณเรียบเนียนขึ้น
เดามาเลย อืม
อืม
เลิศสวยมากๆเลยอ่าเจ็บไหม
อืม ไม่เจ็บเลยไม่รู้สึกอะไรเลย
แบบ เป็นไงพี่ขึ้นไปห้องผ่าตัดเป็นยังไงบ้าง
เรียกว่าขึ้นไปห้องผ่าตัดก็เขาก็บริการ take care ดูแล แล้วก็นอนหลับสบายพอตื่นอีกมาเออหน้าเราตึงขึ้นนะ
อ่า
ตื่นมาก็สวยเลย
ตื่นมาก็สวยเลยอ่ะตาก็เป็นตาสองชั้น
อืม
อืมตาก็เป็นสองชั้นด้วย
ใช่
ก็คือแบบตื่นมาสวยคือวางยาสลบใช่ไหม
คือคือตาเรามันไม่ตกอ่ะเออ
วางวางยาสลบด้วยใช่ไหมพี่
อ่าใช่วางยา
ว
วางยาเสร็จ
วางวางยาสลบก็แบบแบบหลับหลับแบบสบายสบาย
หลับหลับสบายสบายไม่มีอะไร
ตื่นขึ้นมาเจ็บไหมพี่
ไม่เจ็บเลยไม่รู้สึกอะไรเลย
ตื่นขึ้นมาก็ไม่เจ็บ
ยังมีพอออกมาข้างนอกเขาก็ให้นอนพักก็ยังไปคุยกับเพื่อนที่เข้ามาทำด้วยกันคุยได้สบายปกติเพื่อนก็ถามเป็นยังไงบ้างเจ็บไหมส่วนใหญ่ก็ถามกันเองนะก็ไม่เจ็บเลยธรรมดาปกติ พอนอนพักได้ได้สักพักหนึ่งอะที่จริงอะเดินออกมาก็ได้แต่ว่าคุณหมอบอกว่าควรพักควรพัก
อืม โอ
แต่พี่น่ะไม่รู้สิก็ก็เราไม่ได้เป็นอะไรอะรู้สึกว่าเราไม่เป็นอะไรอะ
้ อ๋อ
อืม
อืม
ก็เดินได้ปกติใช้ชีวิตได้ปกติเลย
ไม่ใช่ใช้ชีวิตปกติ
ก็วันแรกวันสองก็
โอ้โหไป
ไม่ไม่เป็นอะไร
ลาลา
ไปละละไปเที่ยวเลยเหรอ
ละ
<laughs> กับเพื่อนบ้านกับอะไรได้เลยแต่ว่าขนาดโควิดนะเพียงแต่เรา
พี่
safe เรื่องโควิดเท่านั้นเอง
อืม
อ่า
ใช่ไหมอย่างอื่นไม่ต้องกังวลถ้าเรื่องทำสวยที่นี่ไม่กังวลเลย
โอ้ก็คือปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยการันตีได้นี่กับตัวเองการันตีได้
อ่าที่ที่ไหนครับที่ไหน
คือ
ธีรพรคลินิกอยู่
อ่
อ่าที่
ที่กรุงเทพนะคะ
า
อ่าสำหรับคนที่คือเพิ่งหลงเข้ามาอยู่กรุงเทพ
ถ้า ถ้า
อ่าอยู่กรุงเทพ
ใช่ถ้า
อยู่ตรง
นะครับ
ครับ
ถ้าถ้าไม่รู้นะไปดูที่มันจะมีที่ YouTube ก็มี
อ่
อ๋อ
เอ่อที่ที่
า
Facebook ก็มี
อ่
อืม
บางทีเขาเขารู้สึกจะมี
า
WhatsApp ด้วยนะ
อ่า
เข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่เขาได้เลย
อ่า
น้องเขาอธิบายได้ดีมาก
อืม
ถ้าสมมุติไม่สะดวกนะคุย WhatsApp ก่อนแล้วก็ส่งรูปให้ให้ให้ทาง WhatsApp ไปแล้วเดี๋ยวก็ ให้คุณหมอก็ดูให้
อ่า
ว่าเราต้องทำอะไรตกแต่งอะไรเดี๋ยวเขาแนะนำให้
ก็คือเอาปัญหามาคุยกับ
ใช่ใช่กับเจ้าหน้าที่เลย
ที่คลินิกอ่าครับ
ใช่
อ่า
ก็สำหรับใครที่
ใช่
อยากจะติดตามก็คือสามารถพิมพ์อ่ะอย่าง YouTube อย่างเงี้ยครับก็พิมพ์ได้ธีรพรคลินิกคุณหมอชลธิศนะครับ
อือฮึ
เนี่ยกดไป
ครับผม โอ้
นี่แล้วก็
โหผู้ติดตามแสนหนึ่งแล้วนะ YouTube อ่ะ
ใช่
ว้าว
มีมีโล่เงินอยู่
ครับเนี่ยกดติดตามกดติดตามเพราะว่าการกดติดตามเนี่ยแล้วก็กด
<laughs>
กระดิ่ง
กระดิ่ง
แจ้งเตือน
ใช่
ใช่ มันเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
ใช่
เพราะเราจะมีคลิปใหม่ๆลงทุกวัน
ใช่
ครับผม
ใช่
แล้วก็คนติดตามเราเยอะมาก เป็นแสน
ครับ
เยอะขนาดไหนเป็นแสนครับ
เป็นแสน
แปลว่าอะไร แปลว่าเยอะเป็นแสน แปลว่าอะไรครับแอด
ก็คือคนติดตามดูเราเป็นแสนคนนะครับ
อ่า
อ่าแล้วก็คอยแบบ เอ่อเรียกว่าไงมาทำเป็นแสนคนเหมือนกัน
อืม
หลายหลายแสนเลย
ครับ
อ่าโอ้อันนี้คือ แอดมินกำลังตอบกันรัวๆเลยผมจะอ่านคอมเมนต์กัน
นะมีแต่คนชมว่าหน้าเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
อื มอ่ะให้ดูก่อนทำชัดๆอีกที
ถ้าอยาก ถ้าอยากหน้าเด็กแบบนี้ก็มานะคะมาเลยไม่ต้องคิดมากค่ะไม่ต้องคิดมาก
ครับ ครับ อืม
อืมมีแต่คนชมพี่อ่ะดูทุกวันดูมาสองปีแล้วทำไงดีพี่อ่ะ
นี่โอ้ยฝากอ่าฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อืมมาเลยไม่ต้องหรอก พี่ก็พี่ก็ดูมาสามปีเหมือนกัน
อืมคือพี่เขาดูมาสามปีนะครับถ้าใครดูมาสองปีขึ้นเนี่ยก็แบบลองลองเข้ามาปรึกษา
อืม
ลองเข้ามา
ดูได้
เดี๋ยวผมว่าปีขึ้นเนี่ยหนึ่งปีเนี่ยติดตามมาเนี่ยเยอะมากเลยนะ
เลย ใช่
อืม
อ่าฝากพิมพ์กันมาบอกหน่อยครับว่าแบบเฮ้ยติดตามมานานเท่าไหร่แล้วบางคนหนึ่งปีสองปีสามปีมีมากกว่าสามปีไหมอยากจะรู้จริงๆนะครับ
ครับผมอ่าถ้าใครมีคำถามอะไรสอบถามกันมาได้เรื่อยๆเลยนะครับแอดมินกำลังตอบอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ
นี่ อ่าอันนี้เราเดี๋ยวเราจะโชว์โชว์อะไรครับ
อ่าดิ
อ่านี่
อ่าอ่าอ่าพี่ถือให้เลย
นี่
เชื่อนี
นี่อันนี้นี่คือคืออะไรครับ
่
โล่เงินนะครับผู้ติดตามถึงแสนหนึ่งใน
โล่เงิน
YouTube นะครับยังไม่มีใครคลินิกไหนที่ที่ติดตามถึงหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ของของเราธีรพรคลินิก
ครับ อ่า
YouTube ส่งมา
ครับ
ให้ว่าผู้ติดตามถึงแสนหนึ่งและส่งมาให้ความยินดีนะครับ
อืม จากจากจากประเทศอะไรครับ
จากประเทศอเมริกาอันนี้โล่ import จากอเมริกานะครับไม่ใช่จากจีนนะครับ
อืม
ครับ
<laughs> ไม่ใช่จากจีนนะครับอเมริกาส่งมา
แปลว่าถ้าเกิดว่าเรามีมีผู้ติดตามเนี้ยแปลว่ามีคนแบบสนใจหรือว่าเอ่อการดึงหน้าของที่ธีรพรคลินิกโดยคุณหมอชลธิศเนี่ยเอ่อเขาเรียกอะไรอะโอ
ใช่
ติด
เค
โอเคติดตามเยอะอ่า
ครับ
โอ้ โอ้ยอ่านอ่านไม่ทันเลย
นะฮะ
อืม
สวยขึ้นหน้าเด็กไม่เหมือนคนมีอายุเลยมีแต่
เนี่ยมีแต่คนชม
อืม
คนชมโอ้โห
อืม
ก็มาทำเลยนะคะ มาทำเลยไม่ต้องกังว้ลค่ะ
โอ คือผมถามนิดนึงพี่มาจากประเทศอะไรฮะ
อืม เยอรมัน
มาจากเยอรมัน
โดยตรงเลย
แล้วทำไมไม่ทำที่เยอรมันหรือต่างประเทศที่อื่นทำไมต้องเป็นประเทศไทย
ไม่เอาเพราะว่าไม่ไม่มั่นใจอะก็คือดูที่นี่แล้วมั่นใจอ่ะ
ครับ
มั่นใจธีรพรอ่ะ
อืม
เพราะว่า
อืม
ไม่ใช่ว่าจะเออตัดสินใจแล้วมาทำนะ ก็ดูผลงานเขามาเรื่อยๆ ใช้เวลาสามปี ถือว่านานนะ ถือว่านานเลยแหละ
นาน
พอมาปุ๊บโอ้โห เราไม่น่าเสียเวลาสามปีเลย
อ่า
เราควรจะมาทำแล้ว
อืม
ใช่ไหม
รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้
<laughs> รู้งี้
<laughs> รู้งี้มาทำ
รู้งี้ทอทอทอทำทำทันทันที
อ่
อ่
เอ
าอ๋อ
า
อ
โทษโทษ
ทำทัน
ทำทันทีไงทอทอทอ
ทำทันที
สวยทันทีด้วย
เอาไปใช้ได้เลยนะคะทอทอทอทำทันที
ทำทันทีดีกว่า
อ่า
อืม
โอเค
อืม
โอ้ย
นี่
ผมข้างในมันก็ร้อนนะเนี่ย
เดี๋ยวเปิดเปิดก่อนอากาศร้อน
<laughs>
โอ้
นี่อ่ะเดี๋ยวให้ดูปัญหาอีกทีนะครับปัญหาก่อนทำของคุณพี่เนี่ยก็จะมีตาตกแล้วก็คือเคยไปดูดไขมันที่ตามา
ใช่ แล้ว
แล้วรู้สึกว่าตามันมัน
มันเข แล้วก็เหมือนกับเหมือนตาคนป่วยอ่ะ
มัน อ่ะรู้สึกป่วยๆมันดูเศร้าๆเนาะ
อืม เศร้าเลยอ่ะ
แล้วก็
จากคนที่เคยตาหวานอ่ะ
ครับแล้วก็มีความหย่อนยานเนี่ยทั้งร่องแก้มร่องน้ำหมากเนี่ยเยอะเลยพอทำ
ย่อนไปหมด
อ่า
เสร็จตอนนี้คือทำไปประมาณสี่อาทิตย์นะครับนี่
โอ้
เปลี่ยนไปเลย
โอ้ยพี่ตาเปลี่ยนเยอะเลยอ่ะครึ่งครึ่งครึ่งหน้าบนนี่แบบเปลี่ยนเยอะมาก
ครับ
ใช่
มากจริงๆอ่ะ
เนาะ
ครับ
คือแบบโอ้ ตาเศร้ากลายเป็นตาเชิดสวย
ฮะ
อืม
ๆหางหงสวยๆเลย
ใช่
ครับ
ร่องแก้มร่องน้ำหมากหายแก้มที่หย่อนคล้อยก็หาย
หายเนาะ อืม
ครับ
แต่ถามว่าร่องแก้มร่องน้ำหมากก็ยังมีอยู่ไหมก็มีแต่
อืมตามวัยเนาะ
เออแต่มันจะตื้นขึ้นนะครับอ่าสำหรับบางคนที่แบบ
อืม ใช่
คาดหวังไว้เยอะอะไรอย่างเงี้ยผมต้องบอกไว้ก่อนร่องแก้มร่องน้ำหมากนี้ต้องมีอยู่แล้วมันเป็นธรรมชาติของคนเรานะครับเพราะคนเรามีการกินการเคี้ยวการอะไรตลอดเวลายังไงก็ต้องมี
อืมใช่ใช่ ใช่ ใช่
อืม
นะครับถ้าไม่มีนี่ ต้องแบบแปลกแล้วหรือไปเติมฟิลเลอร์หรืออะไรอย่างนี้
อืม
อืม
ครับ
อ่า
อันนี้คือจะเป็นการดึงหน้า facelock นะครับที่ธีรพรคลินิกโดยคุณหมอชลธิศนะครับ
ครับผม
เอ่อการถ้าเกิดว่าพูดถึงการดึงหน้าแล้วก็พูดคำว่า facelock facelock นี่คือจะเป็นการดึงหน้าที่ธีรพรคลินิกเท่านั้นอ่าเรียกว่าเป็นการจดลิขสิทธิ์เลยว่าเป็นของของที่นี่นะครับ
ครับ
ใช่ระดับอาจารย์แพทย์เลยแหละ
ครับอ๋อแล้วก็คุณหมอที่ทำเนี่ยจะเป็นทีมแพทย์นะครับแล้วก็จะเป็นอาจารย์แพทย์นะครับที่มาทำให้นะครับจะไม่ใช่แบบว่าใครหรืออะไรมาทำก็คือจะเป็นอาจารย์แพทย์นะครับ
ไม่ใช่จบปีสองปีอะไรมาทำแบบนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นคุณหมอเป็นทีม
นี่
เป็น
แพทย์แล้วก็เป็นอาจารย์แพทย์
เป็นอาจารย์แพทย์จริงๆนะครับที่แบบมีวุฒิบัตรเยอะเยอะเลย
ครับ ครับ
นะครับถ้าใครสนใจยังไงก็ลองติดต่อ inbox มาได้หรือ
ใช่
add ไลน์มาได้อ่านไม่ทัน
อ่านไม่ทันเยอะ
คอมเมนต์กันมาเยอะมากแล้วแอดมินคอยตอบเรื่อยๆเลย
อืม ครับนี่นี่นะครับอ่ะก่อนทำตาตกตาเศร้า
เออ อ่า อ่าปัญหาหางตาตกตาตกตาเศร้าหาแล้วก็ร่องแก้มร่องน้ำหมากมีนะครับก็มาดึงหน้า facelock สองช่วงบวกทำตาไป
อืมทำ
สี่สี่อาทิตย์
อันอ่ะขอดูแผลที่ตาหน่อยอ่ะนี่ตาอ่ะหลับตาหลับตานี่อันนี้คือสี่อาทิตย์นะครับ
เห็นไหม
สี่อาทิตย์นะครับ
คือคุณพี่ทำดึงหน้าพร้อมกับทำตาคือทำพร้อมกันในวันเดียวหรือเปล่า
นี่นี่ ตานี่ทำทีหลังนะ
เอาทำทีหลัง
เออแต่
อ๋อ
ตาทำทีหลัง
ก็คือดึงดึงหน้า
รู้สึกจะทำ อีกสองวันแล้วมาทำ
สองวัน
ใช่ใช่
ก็
ก็ไม่ไม่ได้นั่นเลยนะแผลก็โอเคนะ
อ่าก็ประมาณเกือบเดือนเหมือนกัน
อ่า
นี่
ไม่บวม
เกือบเดือน
ดูดูตานี่เกือบเดือนนะครับ
เนาะ
เกือบเดือนนะ
ไม่บวมเนาะ
รอยคือรอยผมเหมือนจะไม่เห็นแล้วเหมือนจะเนี่ยคือเป็นรอยพับนะ
ค่อยๆค่อยๆจางลงอ่าเรียกว่าค่อยๆจางลงนะครับ
อืม อันนี้ขนาดทำตาเขาเรียกกรีดยาวอะครับแอด
ใช่ใช่ครับ
ใช่
เป็นการกรีดยาวนะครับแล้วก็ตัดหนังด้วย
ตัดหนัง
แต่จะไม่ยาวเท่าที่อื่นก็คือเป็นการเทคนิคของที่นี่แล้วก็เป็นการตัดหนังตาช่วยนะครับ
อืม
อืม
อ่าก็เป็นเทคนิคโดยเฉพาะของคุณหมอชลธิศนะครับ
ครับ
ก็จะไม่เหมือนที่อื่นนะครับแผลมันก็เลยจะหายไวกว่าที่อื่นจะบวมช้ำน้อยกว่า
เดี๋ยวจะไปเอารูปแบบหลังทำทันทีมาให้ดู
นะครับ ครับ
อ่า คุยไปก่อน
คุยไปก่อนเริ่มเมื่อยแล้วเนี่ย ก็คือแบบพี่ก็มาจากเยอรมันเนาะแล้วพี่แบบแบบก็ตัดสินใจมาทำที่ไทยก็แบบมีเพื่อนแนะนำอะไรใช่ไหมฮะหรือว่ายังไง
<laughs> อืมพี่ก็ไปดูที่เออตามหลายที่อ่ะเสร็จแล้วก็มาสะดุดที่นี่พอไปเห็นเห็นหลายเคสอ่ะว่าเขาทำออกมาเอ้ยหน้าเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนแล้วก็ก็บอกว่าไม่เจ็บไม่เจ็บอะไรเงี้ยแล้วก็มาเห็นเออ
ไปดู แล้ว
เรียกว่า
แล้วพี่เชื่อพี่เชื่อไหม
ผล พี่ตามแม้กระทั่งทีมแพทย์เขาจบอะไรทำอะไรตามหมดทุกอย่าง
โอ้พี่ศึกแสดงว่าศึกษามาดีศึกษามาเยอะด้วย
ศึกษา ศึกษาเออจนเรา มั่นใจแล้วโอ้โหไม่ไม่ต้องรอแล้วทีนี้มาเลยดีกว่า
อ๋อ
แล้วก็ตอนแรกก็ไปปรึกษาทางทาง เอส เอ็ม เอส เอ้ยเขาเรียกอะไร
เอ้ย
Facebook
Facebook อ่า
Facebook แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายรูป
ก็ ถ่ายรูปส่งหน้าตรงมาเพื่อประเมินก่อนอ่า
ส่งหน้าตรงมาให้คุณหมอดูใช่ แล้วเขาก็แนะนำให้ทำอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรประมาณทีนี้ก็บอกบอกราคาไว้เลยเราเตรียมเงินไว้เลยไม่ต้องกังวล
อ่า อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกราคานิดนึงนะครับ
เหรอ อืม
ดึงหน้า facelock เนี่ยจะแบ่งเป็นสองช่วงนะครับคือช่วงบนแล้วก็ช่วงล่างช่วงบน
อืม
สองแสนหนึ่งหมื่น บาท
อืม
นะครับช่วงล่าง สามแสนหนึ่งหมื่น บาทแต่ตอนนี้ก็คือทำสองช่วงเนี่ยจากราคา ห้าแสนสองหมื่นจะลดเหลือ
อืม
สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับถ้ามีคนถามว่า เอ่อเยอรมันอยู่เมืองอะไรพี่
เอ่ออยู่ปรากเอ่ออยู่โอเดนบวก
อ๋อโอเทนบวก
อยู่ตอนเหนือของเยอรมันนะคะ
ฮะ อ๋อ
ใครเดินผ่านเจอพี่เขาทักทายกันได้
ทักทักทายกันได้คือ
ทักได้นะถามได้
มีมีคนอยู่เยอรมันเนี่ยอยู่มิวนิกเนี่ยก็ถามเขาถามว่าพี่อยู่ไหน
อ่า ใช่
<laughs> อืม
อ่า
ถามได้
จองคิวนานไหมพี่มีคนถาม
อืมไม่มันก็คือเราปรึกษาก่อนแล้วก็บินตรงมาเลยแล้วก็น้องเขาก็จะมีทีมงาน
จองให้
จองให้
อ๋อ
แล้วที่อยู่ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ
อ่า
อ่า
ที่ที่อยู่
พี่พักที่ไหน
ที่พักข้างใกล้ๆเนี่ยโรงแรมใกล้ๆเนี่ยน้อง
อ่า
อ๋อ
ก็จองให้หมดเลย
คือ
อ๋อ
อ๋อ
จองให้หมดเลย
ก็คือคลินิกจองให้หมดเลย
จองให้หมดเลยแล้วก็ก็เออเขาก็ประมาณไว้ว่าเราจะต้องทำกี่วันเสร็จกี่วัน
อยู่กี่วัน
อ่าก็ช่วย
อะไรเงี้ย เหมือนเป็นคอร์สเลยคอร์สให้เสร็จเลย
ช่วยช่วยกันวางแผน
อืมช่วยกันวางแผน
ว่าพี่อยู่ไทยกี่วันแล้วก็แบบอยู่นานได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้เราก็ช่วยเราแอดมิน
อืม ใช่ พร้อมหาหมออะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อย
อ่าแอดมินก็จะช่วยกันวางแผนนะครับว่าอยู่กันกี่วัน
ใช่ ใช่
อ่านี่ให้ดูอันนี้คือหลังทำตา ทันทีนะครับ
อ่าโฟกัสก่อน
นี่ขนาดเป็นการกรีดยาวนะหลังทำตาทันทีและดูความเรียวนี่ อันนี้หน้าก่อนทำ ก่อนดึงหน้าและอันนี้
ดึงหน้าไปแล้ว
ดึงหน้าไปแล้วแล้วก็มาทำตาทันทีนะนี่คือการเป็นกรีดยาวนะ
นะครับ ไม่ ไม่ช้ำนะ
อ่าเป็นการกรีดยาวของที่ธีรพรคลินิกดู
ไม่ช้
ไม่ช้ำนะ
ผมว่าผมว่าอาจจะเรียกว่าก็ไม่ได้ยาวมากนะ
อ่าบวมบวมอ่ะบวมอยู่แล้วแต่ไม่ช้ำนะไม่เท่าไม่เท่าที่อื่นนะที่อื่นคือแบบแบบที่พี่เคยเห็นเป็นยังไงบ้างพี่
เรียกว่า อ่า อ่า
ำบวมแดง
โอ้แต่
แต่ตรงนี้ผมมันแค่แค่บวมขึ้นมันไม่ไม่แดงเออ
ตุยตุยตึงตึง
มันตึงๆอ่ะ
อ่า
ตึงๆไม่ได้เจ็บนะที่เห็นเนี่ยไม่ได้เจ็บนะ
อืม
อืม
ไม่เจ็บเลย บอกได้เลยว่าไม่เจ็บ
อืม
มาเหอะถ้าใครอยากทำไม่ต้องคิดนาน
อืมมา
อืม
คิดนานเวลาผ่านไปแล้วก็ยิ่งแก่ขึ้น
อืม
พี่บอกว่าเครียดมาสามปี
เออ ใช่ยังยังเสียรู้สึกตัวเองเสียโอกาสอ่ะ
เนี่ย อ่าเสียโอกาสใช่ใช่มันเสียโอกาสเนาะดูนานๆแล้วก็
ใช่ เสียโอกาส มาเถอะ เข้าใจนะคนอยากสวยนะอย่าคิดมากมาเลย
ไป อืม ถ้าแบบปัจจัยพร้อมอะไรพร้อมคือมาเลย
ถ้ายิ่งรอยิ่ง เออ ยิ่งยิ่งยิ่งรอนานนะสุขภาพอย่างอื่นเราก็จะทรุดโทรมไปด้วย
อืม
มาเถอะถ้าเกิดเรายังแข็งแรงนะ ร่างกายเราก็ฟื้นฟูเร็วมันก็จะแบบสวยเร็วอ่ะ
ครับ อ่า
อ่า
อืม
จริงๆคือแบบไม่ต้องแบบรอแก่อะไรก็ได้คือเริ่มมีปัญ่หาก็คือมาทำได้เลย
ใช รีบมาเลยรีบมาเลยมันอาจจะไม่ต้องแก้ปัญหาเยอะด้วยใช่ไหม
อื
อ๋อใช่
ม
อืม
ใช่ใช่อย่างอย่างวันนี้ก็มีเคสเอ่ออายุประมาณสี่สิบ
อืม
อ่า
เริ่มแบบตาตกนิดๆก็แบบเริ่มมาทำแล้ว
ก็เริ่มมาทำแล้วนะครับถ้าอายุน้อยอายุมากก็ลองปรึกษามาก่อนทำได้ทุกคนนะครับ
อืมใช่ อืม อ่า
อ่าเอาเอาปัญหามาคุยกัน
อ่า
ใช่จริง
ใช่ฮะ
บางคนแบบว่าอยากจะมาดึงหน้าสองช่วงเลยอะไรเงี้ยแต่คุณหมอวิเคราะห์แล้วว่าหนึ่งช่วงก็พออะไรเงี้ยคือคือมันมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ
จริง ใช่ ใช่ แต่จริง
ทำเยอะอะไรเงี้ยครับจะมาคุยกับคุณหมอก่อน
จริงจริง ต้องมาดูก่อนมาดูสภาพ
ใช่
อ่า
มาดูมาดูว่าตรงไหนที่มันเหมาะสมเขาจะปรับให้
อืม หน้าเราเป็นยังไง
อืม
เขาปรับให้รับรองปรับให้แล้วสวย
อ่า อืมครับ
อ่ะผมผมอ่านคอมเมนต์รวมๆคือมีแต่คนถามว่าเรื่องราคาเรื่องอะไรคือ
อืม
มันคุ้มไหมพี่
คุ้ม คุ้มเลยแหละ
คุ้มยังไงบ้าง
ที่คุ้มเพราะว่าเราไม่ต้องไปทำที่อื่นเพราะเห็นราคาถูกที่อื่นเราบอกเออที่ที่นู่นทำไมทำถูกล่ะแต่เสร็จแล้วก็ต้องมาธีรพรเห็นหลายคนแล้วเพราะว่าอะไรมาแก้
อืม
มาแก้ยิ่งแพงกว่าเก่า นอกจากแพงไม่พอเราเสียเวลาอีก
อืม
เสียเวลาเสีย
สุขภาพจิตอีก
เสียสุขภาพจิตอีก
อืมคือพี่เห็นแบบเคสที่แบบมาแก้เลยใช่ไหม
ใช่ไหม ก็ เจอเจอเยอะเจอเยอะเพราะว่าไปตามผลงานเขามาเยอะ
เจอ อืม อืม
คุณหมอเขาแก้ให้เยอะไงบางคนโอ้โหแผลนี่แผลเป็นอ่ะเป็นปืดเลยนะแล้วคุณหมอก็ต้องมาแก้แผลเป็นอีก
อืม อ๋อ
ใช่ต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องแบบสุขภาพจิตเราอะ
อืมก็เลยแบบ
ทั้งเออ
ก็เลยแบบเลือกที่ที่มั่นใจ
ใช่เลือกที่มั่นใจที่สุดแล้วก็
แล้วก็
มาแล้วก็ไม่ต้องกังวลไง
อ่
อืม
เพราะเพราะทุกคนก็บอกว่าอุ้ยมาแล้วน่ะที่นี่ปลอดภัยที่นี่ปลอดภัยแล้วมันก็จริงอย่างเขาว่า
า อ่าก็คือเหมือนเหมือนรีวิวเหมือน
เหมือนเหมือนรีวิวหลายรีวิวอ่ะ
ก็คือพี่ก็คือเป็นคนดูที่ดูอยู่เหมือนเหมือนคนดูที่ดูอยู่ตอนนี้
ใช่ ใช่
แล้วก็พี่ก็มาทำจริงๆ
ใช
แล้วก็มารีวิวให้ดูจริงๆ
่ จริงของจริงเลย
คือพวกผมไม่มีไม่มีสคริปต์ให้พี่เขานะ
ไม่มี
ไม่มีสคริปต์ไม่มีบทไม่มีอะไรนะอันนี้สดๆเลยนะพี่เขาพูดเองหมดเลยนะ
มาจากใจนี่มาจากใจเลย อืม จากใจเพราะปกติเป็นคนพูดพูดพูดไม่เป็นพูดไม่คล่องแต่นี่มันรู้สึกยังไงก็พูดอย่างนั้น
อ่า
อ่าพูดธรรมชาติมาก
อืม
อ่าเรียกว่าเป็นการพูดธรรมชาติ
พี่ อ่า
อืม
ครับ
อืม
โอ้นี่ให้ดูกันอีกทีนะครับนี่คือการดึงหน้าจากที่ธีรพรคลินิกโดยคุณหมอชลธิศนะครับเป็นการดึงหน้า
โอ้โอเค ครับผม
facelock นะครับ คุณพี่ดึงหน้าไปสองช่วง
สองช่วงนะครับ
อ่า ปัญหาก่อนทำนี่ก็คือ
หางตาตกหางคิ้วตกร่องแก้มร่องน้ำหมากแก้มหย่อนคล้อยนะครับ แล้วก็หนังตาตกด้วย อันนี้คือพี่เขาทำดึงหน้า
อืม
facelock สองช่วง แล้วก็ทำตาสองชั้นแบบกรีดกรีดยาว
ครับ
กับตัดหนังตาอ่า
ตัดหนังตานะครับ
อ่า
อ่า
นะ
ก็ทำ
ก่อนทำนี่คืออายุเรียกว่าหกสิบดีกว่า
อ่า หก
หกสิบ
เพราะว่า
สิบแล้ว
เก้าเอ้ยหกสิบ
ห้าห้าสิบ
หกสิบหกสิบ
ห้าสิบ
เก้า
หกสิบ
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าก็
ห้าสิบเก้าหกสิบ
ยังไม่
เดือน
อ่า
ถึงประมาณอีกเดือนหน้าหกสิบแล้ว
เดือนหน้าวันที่สิบสี่พอดี
อ่า
ไม่
ครับ
สิบสี่เมษายน
ถึงเดือนด้วยอ่า นี่ก่อนทำ นี่คือหลังทำ
อันนี้คือหลังทำนะครับ
เหลือเท่าไหร่ไม่รู้พิมพ์กันมาบอกคุณพี่เขาหน่อย
อ่า เดี๋ยวปล่อยพี่เขาแล้วนะครับ รบกวนพี่เขาเยอะมากเลยเนี่ย
ค่ะใช่
อ่า มีแต่คนชม
<laughs> มีแต่คนชม
รอนะทำแน่
โอ้ขอบคุณค่ะ
อ่
นี่
ไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะถ้าอยาก
า
ครับ
สวยมาเลย
อ่
ครับ
มาเลยมั่นใจได้เลย
า ฝากบอกคนดูที่ดูอยู่ร้อยคนที่ดูอยู่เนี่ย ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย
อ่ะใคร
ร้อยห้าสิบกว่าคนเนี่ย
ครับ ใครที่กับดูอยู่ตั้งแต่ต้น พิมพ์มาบอกกันหน่อยว่าแบบดูตั้งแต่ต้นเลยเนี่ย
ใคร ใช่ใคร ใครดูอยู่ตั้งแต่ผมลีลาตั้งแต่แรกๆเนี่ย พิมพ์กันมาบอกหน่อยว่าดูตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้บ้าง
ว่าแล้วก็อยู่ที่จังหวัดไหนหรือว่าประเทศอะไร
อ่า
เพราะว่าตอนแรกเหมือนจะมีคนที่อยู่ต่างประเทศเยอะมาก
ใช่ต่างประเทศเยอะมาก
อืม
คือเข้ามาดูเยอะมาก อันนี้คือช่วงเวลาต่างประเทศดูเหรอ
ครับแต่แต่ว่า
อืมใช่ใช่ใช่
แต่คุณ
ถ้าช่วงนี้มันกี่โมงนะตอนนี้
อ่ะตอนนี้ตอนนี้เอ่อหกโมงครึ่งครับ
หกหกโมงครึ่ง
หกโมง
ที่เยอรมันเท่าไหร่ครับ
ก็เที่ยง
เที่ยงอ๋อ
อืม
อืม
ช่วงแบบพักหรือช่วงกินข้าวหรืออะไรพอดีนะครับ
ใช่ ใช่ใช่พอดี
อ่า
คุณพี่เขามาจากเยอรมันเลยนะ
อ่
อืม
เมืองไหนนะครับ
า
อ่าโอเดนบวก
อ๋อนุ่มบวก
ครับผม
ตอนเหนือของเยอรมัน
อ่าโอ้ย
อืม
อืม
มีคนดูตั้งแต่ต้นจนจบจริงๆนะเนี่ย
อ๋อเนี่ยดูจากเนี่ยสวิตเนี่ย
มาเลยค่ะ
ดูมานานมากอืมดูมานานกี่กี่เดือนกี่ปีแล้วครับ
<laughs>
อืม
นี่พิมพ์กันมาบอกหน่อย
โอ้ยผมสะดุดคอมเมนต์หนึ่ง
อะไร
อยากทำแต่สามีไม่ให้
โห
เคล็ดเคล็ดลับพี่
เคล็ดลับเหรอเราเก็บเงินเรามาเองเลย
อ่
อ่
เออ
า
า
เราอยากสวยน่ะเราจะไม่ต้องคิดอะไรมาก นั่นตัวเขาห้ามแต่ตัวเราสิถามตัวเราเราต้องการอะไรเราอยากสวยไหม
อ่า อืม
อ่
อืม
ใช่ไหม
า
คนละคนตัวเราเราอยากสวยถามจริงเหอะผู้ชายคนไหนไม่ชอบผู้หญิงสวยคะ
อืม
เอ้
เออ นี่
ยผู้ชายคนไหนไม่ชอบผู้หญิงสวย
คือ
อืม
อ่า
อาจอาจจะให้เอ่อคุณสามีเนี่ย มาดูมาแบบ ให้เขาดูแผลให้เขาดู
อ่า
ก่อนทำและหลังทำความเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับอ่าบอกคุณ
อ่ากดกดแชร์คลิปนี้ไว้เผื่อสามีคุณดูอยู่
อืม ใช่
อ่า คุณคุณพี่อะไรเขาครับ
ใช่บอกเลยว่ะ
คุณ
ที่ที่
นะคุณพี่เดี๋ยวมันเลื่อนไปเรื่อยๆเลย
เลื่อนไปแล้ว
อ๋อ
<laughs>
ก็คือว่าเพราะว่าบางเอ่อ ฝรั่งหรือว่า หรือว่าคนหลาย ๆ คนคิดว่าการดึงหน้าเนี่ย อาจจะแบบเป็นการผ่ากะโหลก
ใช่ เอ
อันนั้นคือการดึงหน้าแบบแบบเก่านะ
อ ใช่ใช่แต่บางทีแบบฝรั่งฝรั่งต่างประเทศส่วนใหญ่อะเขาเขาว่าโอ๊ย
ครับ ทำทำไม
ทำทำไมอย่างนี้ก็สวยแล้วธรรมชาติ
อ่า อ่า ครับ
เขาก็ชอบธรรมชาติแต่เราอะธรรมชาติมันช่วยอะไรไม่ได้
อ่า
อ่
อืมอุ้ยแต่
แต่
า
ว่าแต่ว่าเอ่อคนที่มาจากต่างประเทศหลายคนพอทำกลับไป
เราก็อยากสวย อืม
เออแฟนเขาแบบ
สาม รักมาว้าวทั้งนั้นแหละว้าวทั้งนั้น
ว้าวว้าว อื
อืม
แหละ
ม
อ่า
อืม
อ่าสวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่นะครับพี่เขาทำดึงหน้า facelock สองช่วงแล้วก็ทำตาไปนะครับก็ทำไปได้สี่อาทิตย์แล้วนะครับเดี๋ยวผมปล่อยพี่เขาไปแล้วนะครับเพราะแบตผมก็จะหมดแล้ว <laughs> เหลืออีก ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
อ่าถ้ายังไงก็คนที่เข้ามาติดตามคนเข้ามาดูใหม่เรื่อยๆก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับอ่าสุดท้ายให้ฝากพี่ฝากบอกคนดูที่ดูอยู่ตอนนี้หน่อยว่า คนที่ลังเลคนที่มีปัญหาเหมือนพี่เนี่ยจะฝากเขายังไงคนที่กลัวอะไรอย่างเงี้ย
คนที่กลัว
อืม ถ้าอยากสวยไม่ต้องคิดมาก ทอทอทอทำทันทีค่ะ
อ่าโอเค
นี่ โอเค ขอบคุณคร
ครับ
<laughs> ค่
ับ
ขอบคุณครับ
ะ
ทอทอทอ
<laughs>